สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยเนาะพี่น้อง มื้อนี้คือเก่าคือเดิมจ้า มาพ้อกับสาวอุดรคนบ้านดงคือเก่าจ้า ขอรายงานโตจ้า มาเลี้ยงงัวคือเก่าพี่น้อง ท่ามกลางบรรยากาศดีดี ผู้เจ้าเบิ่ง บรรยากาศอึมครึมดีบ่หมู่เจ้าว่า ฝนตกมื้อเช้านี่พี่น้อง มันก็เลยครึมมื้อนี้ อากาศดีคักดีแน่ เฮาก็จะปล่อยงัวของเฮากินหญ้าอยู่แบบนี้แหละจ้ะ ปล่อยวัวของเรากินหญ้าให้อิ่มเต็มที่เลย ประมาณตอนเที่ยงถึงบ่ายโมง ถ้าเกิดเฮาบ่ฮ้อน คาดการณ์ว่าบ่ายโมงหรือว่าตอนเที่ยงครึ่ง เราก็จะไล่วัวของเราเข้าคอกแล้ว ตอนนี้เฮาก็จะให้งัวเฮากินหญ้าไปก่อนจ้ะ ให้มันอิ่มๆ พี่น้อง กินน้ำ กินหญ้าแล้วก็ไล่ไปกินน้ำ กินน้ำเสร็จเฮาก็จะเอางัวเฮา ทำการเอางัวเฮาไปเข้าคอกไว้พักผ่อน ให้มันนอนจ้ะ มันกินอิ่มแล้วก็ต้องให้มันนอนพักผ่อนงัวเฮา มันก็จะอ้วน แล้วก็มันก็จะรู้ระบบระเบียบของมันเนาะ ถ้าเกิดเฮาปล่อยเบิดมื้อมันก็จะบ่กินเด้พี่น้อง มันฮ้อนมันก็จะย่างเด้ ย่างไปย่างมาเฮาก็เมื่อยคือกัน เพราะว่าเฮาปล่อยเลี้ยงเป็นเวลา มันก็จะรู้เวลาของมัน เวลาเข้าคอก เวลานอน เวลากิน เวลาพักผ่อนนะจ๊ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ เฮาก็จะเลี้ยงอยู่แบบนี้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าแก้วมังกรของเฮาจ้ะ ป่าแก้วมังกร อันนี้ก็คืองัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นงัว ฟาร์มงัวจ้ะ งัวแบบว่าปล่อยเลี้ยงเลย นี่จ้ะ จ้า จังใดก็ฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามให้เด้อจ้า จ้า กดติดตาม กดถูกใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ออกไปให้เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจให้ช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมนะจ้ะ นี่จ้ะ เฮาก็จะเลี้ยงงัวของเฮาอยู่แบบนี้เลย ตาล อวยลงไปข้างล่าง ไป อวยลงไปพุ้น ลงไปหาหมู่พุ้น หมู่ลงไปข้างใต้แล้ว น้ำตาล นี่ เฮาก็จะลัดงัวลงไปหาหมู่มัน นี่จ้ะ เฮาก็จะลัดงัวลงไป หญ้าหลายโพดแต่มันบ่ค่อยกิน ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน น้ำตาล พุ้นน่ะหญ้าพี่น้อง หญ้าหลายคักบ่หมู่เจ้าว่า หญ้าหลายคัก หลายคัก หญ้ามันเห็นบ่ โอ้ งัวที่มันก็จะอยู่ทางใต้พุ้น จ้า จังใดก็ฝากเด้อพี่น้อง ฝากเข้ามาเบิ่ง เข้ามาแชร์ เข้ามาเม้นให้เด้อจ้า มักบ่มักก็ติชมกันได้เด้อจ้า จ้ะ มักบ่มักกะติชมกันได้ งัวเฮาก็จะเลี้ยงแบบนี้แหละจ้ะ เลี้ยงระบบเปิด ฟาร์มของเราจะมีแต่วัวแดงกับงัวมีเม็ดแบบนี้เลยจ้ะ งัวแดงกับงัวออกเม็ดบักขามนะ เม็ดในบักขามออกสีดำๆ จ้ะ ฟาร์มเราจะไม่มีวัวขาวนะจ๊ะทุกคน ในกรณีที่งัวขาวกับในกรณีที่ว่ามันทับมาเป็นงัวขาวจ้ะ นี่จ้ะ ผู้ใดที่เขามักงัวอยากเข้ามาเบิ่งก็เข้ามาเบิ่งได้เลยจ้ะ นี่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ